ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online ครับผมวันนี้เราอยู่กับกิจกรรมใหม่ครับผมกับ GOLDEN SPIN บอกได้เลยว่ากิจกรรมนี้จะเข้ามาแค่เดือนละ 1 ครั้งเท่านั้นครับผมนะมาครับผมเดี๋ยวเราเล่นเลยครับคุณผู้ชมน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วเนาะสำหรับ GOLDEN SPIN เพราะว่าเราก็แบบเล่นทุกรอบที่มันเข้ามานะครับมาโอ้เราถูกด้วยทุกคนครับครั้งแรกแค่1 บาทปะ ถูกมากคุณผู้ชม นี่ครับอันนี้คือ10 บาทเนาะ นะครับครั้งที่2 10 บาทนะครับเติมสัก100เนี่ยได้สุ่มหลายครั้งอยู่นะคุณผู้ชมรอบนี้หลักๆผมจะเอาเป็นใบนี้นะครับเป็นทางด้านของ NTG ครับ Legendary Player นะครับโหที่จริงมันก็ตำนานหมดนะครับสำหรับคลาสนี้นะครับ โอเคมาขอตัวไม่ซ้ำทุกคนครับเดี๋ยวพาไปดูครับว่ามีตัวไหนเราบ้างนะครับหลักๆขอตัวไม่ซ้ำแต่ถ้าเกิดว่าได้ตัวซ้ำก็เดี๋ยวหวดบวก9นะครับมาอะไรคือผมเตรียมไว้แล้วทุกคนครับในกรณีที่แบบได้ตัวซ้ำนะครับผมหวดแน่คุณผู้ชม การลุ้นมาดริดนะครับ3 ถึง 8ครับ แต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับเอาใบนี้นะครับหลักๆนะ ใบนี้ผมไม่อยากได้นะครับเพราะเกลือตลอด 10,000M นะครับ มาดูครับ ใกล้หมดแล้วคุณผู้ชม ถ้าเหมากระดานเนี่ยจะอยู่ที่ 2,700 บาทมี 25,000 ด้วยครับ เหลือแค่3อย่างโอ้แต่แพงๆทั้งนั้นเลยครับ ยังไง NTG ขอไม่เหมาได้ไหมใบนี้ผมไม่อยากได้คุณผู้ชม ขอไม่เหมาแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ NTG มา NTG มา สวยงามครับผมไม่เอานะครับคุณผู้ชมครับใบนี้นะครับบอกเลยว่าผมไม่เอานะครับ สวยๆประหยัดตังค์ไปได้เยอะครับ 36,000M นะครับแล้วก็มาลุ้นตัวนี้ต่อ ประมาณนี้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ครับเนี่ยเป็น 38,000 เกือบ 39,000 นะครับส่วนการ์ดครับผมหน้าตาประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมเคลียร์การ์ดที่แบบไม่สวยออกก่อนแล้วกันโอเค นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอ่ะเอาไอคอนด้วยแล้วกันคุณผู้ชม นะไปมาลุ้นบวก8กันเพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้มีอะไรต้องพูดเยอะหน่อย นะครับเพราะว่าตอนนี้เกมมันเพิ่งอัปเดตมาใช่ไหมมันมีคลาสใหม่ด้วยนะครับและที่สำคัญคือมีกุลริดนะครับ moment มาแล้วด้วย ไม่ไฟนะครับ จอร์จี้ฮาจี้ 2,000 ครับผมเอาใบนี้ก่อนเลยครับผมคุณผู้ชมครับ6 ถึง 8มาปีเก่าอยู่นะครับมีแค่ LN ครับที่ผมอยากได้ BTB โอเคไฟยู ฝรั่งเศส เอ็มบัปเป้ไม่เอากาเมโร่ขอเอ็มบัปเป้ ตัวที่เราคุ้นเคยนะครับ โอ้ย คลิปที่แล้วก็เปิดได้ลุ้นมาดริดครับผมนะแล้วก็ LN นะครับที่จริงก็ออกยากอยู่นะครับ มาครับ คลิปนี้สั้นๆคุณผู้ชมเฮ้ยปีอะไรอะ BTB ครับผม สเปน แบ็กซ้ายไม่เอาเบอร์นาร์ดขอคอร์ดิออบา ผมเอาคลิปมา rerun หรือเปล่าวะ เฮ้ย ผมไม่ได้เอาคลิปมา rerun นะคุณผู้ชม อะไรครับเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่แล้ว2ตัวที่เคยเปิดได้ครับจากคลิปที่แล้วครับนี่ครับสำหรับคาร์ด NTG ที่ผมเก็บสะสมอยู่ครับหลักๆก็ประมาณนี้ทุกคนคือไม่รู้จะจัดยังไงเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เปิดได้แต่ตัวรุก นะครับมีตอเรสครับผมนะมีชาบมคืนมีเบ็คแฮมครับลิคูเม่ครับอีลิกคอนโตนาแล้วก็มีเอียนไรท์ นะครับซึ่งขอไม่ซ้ำแล้วกัน นะครับหลักๆเมื่อกี้เห็นแวบๆเนี่ยมีไอ้พวกเอโต้ใช่ไหมอยากได้เอโต้คุณผู้ชมหลักๆผมขอตัวไม่ซ้ำคุณผู้ชมครับผมนะสำหรับกิจกรรมนี้ครับเวลาเปิดมันจะออกพึบมาเลยนะครับราคาไม่มีอะไรไม่มีทุกคนครับมันจะเปิดแล้วก็ออกมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับเตรียมตัวรับแรงกระแทกครับ Nostalgia คุณผู้ชมครับ3 2 1ขอตัวไม่ซ้ำมา ใคร ฟึบชาบี้โอเคครับผมกองกลางครับ118ก็ได้อยู่ทุกคนครับเพราะตัวนี้ผมยังไม่มีนะครับ เป็นชาบี้ครับโอ้แต่ความเร็วนี่คือ ค่อนข้างน้อยครับแต่ไม่เป็นไรครับหลักๆก็ถือว่าเอามาเป็นคอลเลคชันเก็บสะสมครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดู Champion Pass กันต่อทุกคนครับพอดี pass ผมครบแล้วทุกคนครับสำหรับซีซั่นที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วทุกคนนะครับเต็มเลเวล30ครบผมยังไม่ได้รับอะไรเลยครับเดี๋ยวเรามารับกันนะครับสำหรับ part นี้ว่าเฮ้ยมันมีความที่แบบน่าเติมหรือเปล่ามันคุ้มหรือเปล่า นะครับเผื่อคุณผู้ชมแบบกำลังลังเลนะเพราะว่าตอนนี้เพิ่งสัปดาห์ที่2นะครับของ Champion Pass 2หรือ3นะน่าจะ2ใช่ไหมนะครับเพิ่งจะสัปดาห์ที่2โอเคเดี๋ยวผมรับมาก่อนเลยนะครับตัวนี้จะเป็น special นะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวรับตัวใหญ่มาคุณผู้ชม มาดูครับว่า part นี้เราจะคุ้มหรือเปล่า ถ้าตัวมีไฟออกสักตัวผมถือว่าคุ้มแล้วนะครับสำหรับ part นี้นะครับ อ่ะแล้วก็จะมีตรงนี้ครับอันนี้คือเหมาหมดนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนแล้วกันครับเดี๋ยวเราไปเปิดการ์ดทีเดียวครับ โอเคครับผมตอนนี้ของเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือ Champion Pass ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมรับมาก่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าน่าเติมไหมทุกคนนะครับสำหรับ part นี้300 บาทกลมๆไปนะครับสำหรับใครที่จะเติมเนาะ โอเคครับเดี๋ยวรับมาก่อนนะครับโอ้ SVP ผมเยอะมากครับ ID นี้ นะครับ ID แบบไม่มีก็คือไม่มีเลยนะครับอย่างสายฟรีอย่างเงี้ยเหลือน้อยมากนะครับสำหรับ SVP โอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูตังค์กันก่อนครับทีละอย่างคุณผู้ชม part นี้ได้ตังค์เท่าไหร่นะครับประมาณ ตรงนี้ 12,300 M คุณผู้ชมครับ ใช่ไหมโอ้โหได้อีก 1,500 นะครับก็เบ็ดเสร็จครับผมได้ประมาณ 13,800 นะครับก็กลมๆ 14,000 ได้นะปัดเศษนิดหน่อยนะครับส่วนการ์ดก็หน้าตาประมาณนี้ทุกคน นะครับเราไม่นับไอ้พวก SVP ไอ้พวกอะไรเนาะดูการ์ดเลยนะครับประมาณนี้เลยครับ นี่คือจาก Champion Pass ทั้งหมดนะครับมาครับ32ชิ้นคุณผู้ชมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม มาครับ ไฟไม่ไฟนะครับผมเปิดทีเดียวเลยนะครับคุณผู้ชม ขอไฟแหละ ปีอะไรอยู่ข้างหลังครับมาลุ้นกัน300 LS ไฟครับผมสวยงาม เฮ้ยโอ้โห <laughs> พอเป็น GK เท่านั้นแหละ อุ้ยวันเดอร์ซา 40,000 เฮ้ยไม่แย่คุณผู้ชม นะครับตัวนี้ 14,000 นะครับจากการันตีบวก8นะครับเคเลอร์ มิโคเลนโก้นะครับ 6,000 ครับผมใช้ได้นะคุณผู้ชม นะครับผมขายเลยแล้วกันครับต่ำไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว สำหรับเอ็ดวินฟานเดอร์ซานะครับแล้วก็ชาบี้ครับ stat ประมาณนี้ครับ อันนี้คือผมจะเอา stat รวม full team full บวก8ให้นะครับเผื่อใครที่แบบสงสัยว่าเฮ้ยชาบี้เนี่ย stat ประมาณไหน หลักๆ stat ประมาณนี้ครับเพราะว่านักเตะคลาส NTG เนี่ยมันจะไม่ให้เราดู stat ใช่ไหม ก็ตามนี้เลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาส่องนะครับสำหรับคลาสใหม่นะครับหรือคุณผู้ชมสามารถไปดูในเกมได้ครับเพราะว่าตอนนี้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคลาสใหม่นะครับผมนะแต่ละตัวนะเราจะดูตัวหลักๆของผมแล้วก็แบบตัวดังๆแล้วกันนะครับ ตัวที่ผมคิดว่าเฮ้ยคุณผู้ชมน่าจะสนใจกันนะครับนี่ครับอย่างมอยเซสไคเซโดนะครับ โอ้โห stat นะครับถือว่าเอาเรื่องมากนะครับคุณผู้ชมมาดูได้นะอันนี้คือรวม boost full team เถื่อนมาก นะครับ stat 133คุณผู้ชมดูดิโอ้โหแล้วคือ skill ดีด้วยครับมีงูด้วยนะครับ โอ้โห122แต่คิดว่าน่าจะแพงครับผมนะแล้วสมมติฮอยลุนครับ โอ้ stat 121ครับถ้าเกิดว่าบวก8นะครับ โอ้โห เก่งมากคุณผู้ชมฮอยลุนครับ คือ speed ต้นกับความเร็วนี่คือแบบล้อกันมาเลยครับแล้วคือนักเตะแมนยูนะมันจะโกงตรงที่มันจะบวกน่าจะ speed ต้นใช่ไหมสำหรับการ full team อะไรเงี้ย โอ้คือวิ่งกระจายแน่นอนทุกคนครับโอ้แต่คิดว่าน่าจะแพง นะสำหรับฮอยลุนผมคิดว่าน่าจะมีแบบถ้าเกิดว่ามันไม่ bug นะก็น่าจะมีแบบ 7-8 แสนอะนะครับหรืออาจจะเป็นล้าน M ก็ได้นะสำหรับฮอยลุนครับมิไคโลมูดริกครับปีนี้เหมือนจะเป็นปีที่ดีกว่าทางด้านของ22 UCL นะครับโหวิ่ง140ครับคุณผู้ชมครับมูดริกฮะ speed ต้นดูคล่องตัวครับโห เถื่อนมากนะครับแต่พลังแฝงเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะแบบไม่มีพลังแฝงในการยิงก็ไม่เป็นไร นะครับจบสกอร์125นะก็ถือว่ากลางๆนะครับไม่ได้ดีอะไรมากนะครับคล่องตัวแบบสูงมาก เลี้ยงบอลครับดูฮะ โอ้อยากได้มากครับมิคาโลมูดริกนะครับมีเจดอนซานโชนะครับซานโชก็เป็นหนึ่งตัวที่คนชอบเล่นกันนะผมเห็นแบบชอบเวลาเจอ full แมนยูเนี่ยจะชอบเห็นปี BOE ป่ะสีแดงๆนะครับ โอ้โหดูความเร็วครับ speed ต้น โอ้สาวกแมนยูคือผมบอกเลยว่าเร็วๆทั้งนั้นครับแต่ละตัวที่เข้ามาใน23 New Gen นะครับตัวเถื่อนมากคุณผู้ชมเฮ้ยมีกูแลด้วยนะครับ ตัวนี้น่าสนใจครับผม โห skill ครับพลังแฝงโคตรดี หลักๆประมาณนี้ครับก็ถือว่าโกงพอสมควรครับ แต่คิดว่าน่าจะแพงคุณผู้ชมครับแพงแน่ๆครับกองหน้าที่แบบ หมดคำจะพูดนะฮะคุณผู้ชมครับอ่ะ stat ก็ถือว่าเถื่อนใช้ได้ครับใครที่แบบเล่นปีปัจจุบันน่ะแต่คือต้องรอให้แบบการ์ดหรือว่าคลาสมันแบบออกมาเยอะๆก่อนนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะแพงอยู่ทุกคน เพราะว่าเหมือนเป็นตัวเดียวแล้วก็ปีเดียวที่แบบบวก8แล้วรู้สึกว่าเก่ง นะครับเพราะปีอื่นๆเนี่ยผมยังเฉยๆอยู่นะสำหรับนิโคลัสแจ็กสันนะครับแล้วก็อีกคลาสหนึ่งที่มีการหยิบเข้ามาก็คือ24ฮีโร่นะครับประเด็นคือกิจ22 23เพิ่งเข้ามานะครับ24ฮีโร่หูแล้วผมบอกเลยว่าตัวนี้ boost เชลซีละ2เท้าครับ โอ้โหจาลูก้าครับคุณผู้ชม โอ้ my god เฮ้ย speed ต้น140ความเร็ว140โอ้ผมบอกเลยว่าตัวนี้คุณผู้ชมอย่าง top ฮะ จบสกอร์145เย็ดเข้แต่ skill มีแค่หม่งบอลนะครับแต่ตัวไม่ได้สูงมากนะ โอ้แต่โหดู stat แล้วทุกคนจบสกอร์145คือถ้าเกิดว่าค่าพลังขนาดเนี้ย skill ไม่ต้องมีก็ได้นะครับเดี๋ยวไปใส่ first touch หาช่องเอาในเกมเดี๋ยวผม cap ไว้ก่อนนะฮะ โอ้โหจาลูก้าเวียลี่ครับคุณผู้ชม มี boost นี่ฮะมีเชลซีนะครับมียูเวนตุสครับซามโดเรียครับผมอีกหนึ่งทีมที่ทีมอะไรผมไม่แน่ใจนะแต่บอกได้เลยว่าเด็กเชลซีอย่างผมเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ทันนะสำหรับคนนี้ครับแต่ได้ยินแบบชื่อเสียงเรียงนามมาเยอะพอสมควรนะคือ24ฮีโร่จะเป็นปีที่แบบต้องแพงมากแน่ๆทุกคนครับ ไม่จะเป็นแบบใน M นะครับเงินในเกมหรือว่าค่าเงินนอกอะไรเงี้ย ใครเปิดได้ผมบอกเลยว่ามีรวยล้นฟ้าดู stat ครับ เฮ้ยเมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ140เลยปะ ถ้าเกิดว่า boost full team ที่จริงมันจะ boost เพิ่มต่อด้วยนะทุกคนเนี่ยฮะโอ้โห เวียลลี่คุณผู้ชมครับ สุดยอด กูแต่ละตัว stat เริ่มเยอะมากครับคาร์ลอสเตเบสครับ ขอส่องเตเบสหน่อยนะฮะคุณผู้ชม โอ้โห นะครับซิตี้แมนยูคุณผู้ชม นะครับ โอ้มียูเว่ด้วยครับหวานเจี๊ยบครับคุณผู้ชมครับรามีเลสครับ ลูกชิปข้ามหัวนี่คือยังฝังใจผมอยู่เลยนะมีใครทันบ้างครับสำหรับรามีเลสครับ โอ้โหรามีเลสครับคุณผู้ชม สุดยอด เฮ้ยผมบอกเลยว่าเชลซีเยอะนะเนี่ยไม่ใช่เยอะหรอกเชลซีแบบตัวแบบมันเป้งๆนะทุกคน นะเป็นตัวที่ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับผมมีการอัปเดตเข้ามาด้วยครับผมนะสำหรับทางด้านของไอคอน The Moment ใหม่นะครับซึ่งหนึ่งในนั้นมีตัวที่ผมใช้อยู่ก็คือรุดกุลริกนะครับผมราคาโห700,000 ล้านมีคนตั้งรับครับผมแล้วมีคนดึงไปแล้วด้วยทุกคน นะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยประมาณ 8-9 แสนเนี่ยต้องจ้างดึงนะครับตอนนี้ครับเข้ามาแล้วครับสำหรับไอคอน The Moment ครับแล้วบอกได้เลยว่าเถื่อนมากๆทุกคน นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะแลกให้ดูด้วย1ตัวนะเพราะว่าผมมีในทีมอยู่นะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะใช้ตัวที่มันเป็นตัว contact นะครับเพราะว่าผมไม่มีนะครับสำหรับเหรียญมากพอนะครับมีอยู่แต่แบบมีไม่เยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราแลกมาเลยทุกคนครับ stat เริ่ม123นะฮะเอา119ครับแลก123ครับผม นี่ครับขึ้นมาแล้วเรียบร้อยครับไอคอน TM ปั้งมันจะแตกนะฮะคุณผู้ชมเรียบร้อยครับแล้วก็ได้มานะครับสำหรับทางด้านของกุลริดนะครับรุดกุลริดไอคอน The Moment ครับ นี่เลยครับอันนี้คือลงทีมอะไรเรียบร้อยแล้วทุกคนครับเฮ้ยถ้าเหมือน stat CM มันจะลดหรือเปล่าครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆครับอย่างที่บอกครับอ่ะประมาณนี้ทุกคน นะครับหรือว่าผมต้องโอ้แต่ FP เหมือนจะไม่พอนะ <laughs> นี่คือผมพยายามจัดให้แบบให้มันทุกตัวแบบมันลงได้หมดแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ก็ถือว่าดูครับดู stat ซะก่อนคุณผู้ชมเอ้ย นะครับไม่รู้จะเก่งแบบยังไงแล้วอ่ะดูดิ ตำแหน่ง CF ตำแหน่งหน้าต่ำครับเล่นปีกยังได้เลยครับสำหรับคุณริดครับ โอ้ยิงไกล137นะครับดูฟรีคิกครับยิงโค้งครับ สุดยอดนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวแบบขี้โกงมากๆเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูครับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ทุกคนครับผมนะเราคุยอะไรกันมาเนิ่นนานแล้วแหละครับผมนะได้เวลาแล้วทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมนะชอบใจฝากกดไลค์กดติดตามที่ channel NagsTV ด้วยนะครับไว้เจอกันคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ